เดือดเดือดเลยนะคะเพลงนี้แม้แต่งเอาไว้บอกเล่าชีวิตที่ต้องสู้สู่แรปเปอร์เบอร์ต้นแต่ก็สื่อความเป็นตัวตนในฐานะศิลปินค่ะที่ได้ฝากผลงานไว้ให้เป็นที่จดจำครั้งนี้นะคะคุณกอล์ฟ F Hero ค่ะจึงขอมอบบทเพลงที่มีความหมายเลือกท่อนแรปบทกวีทรงพลังมอบให้แด่จักรพรรดิบนผืนผ้าใบผู้ล่วงลับอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีค่ะในโอกาส 10 ปีการจากไปทั้งในฐานะศิลปินและคนเชียงรายเช่นกันแรปเปอร์รุ่นใหญ่บอกไว้ค่ะว่าแม้เป็นศิลปะคนละแขนงแต่ผลงานของอาจารย์ได้ส่องทางมาสู่งานเขียนเพลงไม่น้อยเลยนะคะ
เป็นศิลปินที่เป็นคนเชียงรายเหมือนกันนะครับ คือผมว่าบรรยากาศอ่ะคนเชียงรายจะเข้าใจกันมันมีความป่าความดอยความสุขุมความเราจะเข้าใจความเย็นความเยือกเย็นของคนดอยเหมือนกันนะครับเพราะเวลาเราจะวาดม้าเราจะวาดควายอ่ะอาจารย์จะซึมซับจิตวิญญาณสิ่งนั้นเข้าไปอยู่ในตัวแล้วก็ถ่ายทอดออกมาด้วยฝีแปรงที่น้อยที่สุดนะครับก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเรียนรู้จากอาจารย์เพราะว่าเราเองก็อยากจะประหยัดคำหรือประหยัดวิธีคิดคือตกตะกอนให้ได้มากที่สุดแล้วค่อยเซ็นลายเซ็นทีเดียว
ตามปกติแล้วค่ะวาระครบรอบการจากไปอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีจะมีการจัดงานที่พิพิธภัณฑ์บ้านดำจังหวัดเชียงรายนะคะ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่มีการนำผลงานในช่วงสุดท้ายของชีวิตค่ะไม่ว่าจะภาพวาดรวมถึงงานประติมากรรมไม้และเครื่องประดับมาจัดแสดงเป็นนิทรรศการที่กรุงเทพเลือกจากที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะคะที่เป็นทางกลางเมืองชูเส้นทางชีวิตของศิลปินใหญ่ถวัลย์ ดัชนีนายคนภูเขาผู้สร้างถ้ำแห่งศิลป์รวมถึงยังมีงานจากศิลปินลูกศิษย์ลูกหาค่ะเช่นงานปั้นจากสหัสวัตรปิติสิริอนันต์นะคะศิลปินชาวเชียงรายที่เคยเข้าโครงการศิลปะของอาจารย์ถวัลย์ค่ะนำแนวทางการเขียนรูป brush stroke นะคะหรือว่าฝีแปรงที่ฉับพลันของอาจารย์มาสร้างสรรค์เป็นงานปูนปั้นสดเพื่อขับเน้นอารมณ์รูปปั้นอาจารย์ทั้งในอิริยาบถปล่อยวางสุขุมและท่าทียิ่งใหญ่เช่นจักรพรรดิแห่งวงการศิลปะค่ะ แล้วก็ยังมีผลงานของศิษย์ก้นกุฏินะคะอรรถพลคำวงร่วมงานกับอาจารย์ถวัลย์มารวม 20 ปีเป็นงานแกะสลักผสมประติมากรรมเงินรูป 12 นักษัตริย์ค่ะที่นำลายเส้นของอาจารย์ถวัลย์มาเป็นแรงบันดาลใจเช่นเดียวกับแนวทางที่ศิลปินใหญ่วางไว้ส่งต่อสู่ศิลปินรุ่นหลังค่ะ
อาจารย์ถวัลย์พูดเวลาเราทำงานศิลปะเนี่ยมันต้องเกิดจากความรักของเราก่อนแล้วอันนี้ก็คือเป็นผลงานความรักที่ปรากฏรูป ความรักที่ปรากฏรูปซึ่งอาจารย์ท่านพูดบ่อย เราไม่ได้ทำเพื่อหวังเงินทองเราหวังเพื่อแบบเราจะสร้างเอาไว้เพื่อให้เป็น สาธารณะไว้ให้คนชื่นชมท่านเนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วเป็นคนที่ฝึกฝนจริงเป็นแบบอย่างของศิลปินหลายๆคนเพราะว่าท่านก็พูดเสมอว่าที่จะเป็นต้นไม้ร้อยอ้อมเนี่ยมันต้องผ่านการเวลาต้องผ่านการฝึกฝน
ครั้งนี้เราเอามาของแท้ 100% เลยนะครับ ก็ยกมาจากที่บ้านเลย แล้วก็เอามานำไว้ตรงนี้ เราก็ เอาความเรื่อง story มันก็จะเป็นเรื่องการเดินทางของอาจารย์ถวัลย์นะครับ เล่ามาตั้งแต่อาจารย์ศิลป์พีระศรีที่เป็นคนจุดประกายอาจารย์ถวัลย์ที่ ตั้งชื่อให้อาจารย์ถวัลย์ว่าเรียกว่านายคนภูเขา ในช่วงที่แก มีอายุแล้วเนี่ย ยิ่งน้อย หมายความว่ารายละเอียดจะถูกตัดทอนลง จะเหลือแต่แกนแล้วก็แก่นของมันเท่านั้น อย่างงาน brushwork ครับที่เราเอามาเนี่ย มันถูกเขียนด้วยเส้นไม่กี่เส้นเท่านั้น หรือว่าทีไม่กี่ทีเท่านั้น
สำหรับในปีหน้า 2568 ค่ะ ดอยทิเบตดัชนีทายาทศิลปินแห่งชาติ ก็ถือโอกาสนี้นะคะ ประกาศแผนการจัดงาน Thailand Art and Culture Expo 2025 ค่ะ รวมศิลปินทั่วประเทศทุกแขนง เพื่อส่งออกผลงานศิลปะไทยไปในต่างแดน ด้วยเป้าหมาย Art Destinations of Asia ค่ะ บอกไว้ว่านี่เป็นโมเดลที่เห็นในหลายชาติ แล้วก็อยากให้เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะส่วนนิทรรศการถวัลย์ ดัชนีนายคนภูเขาผู้สร้างถ้ำแห่งศิลป์ก็จะจัดแสดงถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้ค่ะ